สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแพรวชัยกบกลาง ชื่อเล่นชื่อน้องการ์ตูนมาจากชั้น G สี่ ทับ สี่ ค่ะ นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี ตอนกำเนิดสุดสาคร เป็นตอนที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง เพราะมีเนื้อหาเปี่ยมด้วยรส รสวรรณคดีที่หลากหลาย ทั้งโศกเศร้า ตื่นเต้น สนุกสนานระทึกใจ ตลอดจนแสดงให้เห็นความกตัญญูกตเวทีของสุดสาคร ที่มุ่งมั่นออกตามหาและช่วยเหลือพระอภัยมณีผู้เป็นพระบิดาทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน ไม่นุ่งผ้าคากรองครองหนังเสือ ประหลาดเหลือโล่งโต้งโม่งโหงขัน หน้าเหียนราบปากมีแต่ขี้ฟัน โกรนสนั่นนอนร้ายเหมือนป่ายปีน ประหลาดใจไยหนอไม่นุ่งผ้า จะเป็นบ้าไปหรือว่าถือศีล หนวดถึงเข่าเคราถึงนมผมถึงตีน ฝรั่งจีนแขกไทยก็ใช่ที หัวเราะพลางทางขิดผิดประหลาด หรือปีศาจยมทูตอ้ายภูตผี จึงร้องปลุกลุกขึ้น หวาตาคนนี้ ผ้าไม่มีหรือไม่นุ่งดูรุงรัง ขอบคุณค่ะ